สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามากินอัน อ่อมกบ แกงกบ ใส่ผักหลายๆ นำกันเนาะจ้ะเนาะ กบแช่แข็ง ลูกสาวเอามาให้ มาได้จ้ะเด้อ มากินนำกันเด้อ ฮ้อนๆ อายทวนๆอยู่นี่ อายออกทวนๆเลย ข้าวเหนียว ทอดไข่ ทอดไข่ กินแค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะ พาพี่พาน้องมากิน อ่อมกบนำกัน แกงกบ ใส่ผักในสวนหลายๆแซ่บ หลายปีเราบ่ได้กิน อืมแซ่บจ้ะ กินตอนมาท่านใดมันฮ้อน มื้อนี้บ่ได้ไปป่า ไปเก็บเห็ดมาว่าน ได้กระตาหนึ่ง ได้มานั่งปัดเนี่ย อืม แซ่บจ้ะ กบเขาเจ้าลอกหนังเนาะใส่แข็ง กระดูกแข็งแข็ง ที่แรกว่าสิ อ่อม เบิ่งข้าวคั่วแล้วมันบ่มีข้าวคั่ว ก็เลยคั่วเอา คั่วกบ แกงคั่ว แกงคั่วแบบบ้านๆ ทอดไข่ก็แซ่บๆ วันจันทร์ก็สิได้เฮ็ดงานแล้ว ลูกโดด อืม เผ็ดเผ็ด ขากบ กระดูกกบแข็งแข็ง ผักหลายอย่างหลายแนว ต้นหอมผักอีตู บวบ ได้เห็ดคายวันมาดอกหนึ่งเมื่อวาน ดอกอ่อนๆก็เลยเอามาใส่ บักอึยอดบักอึ มาเด้อจ้าเด้อมากินนำกัน โดนเราบ่ได้กินจักว่าจักปีแล้วกบ ลูกสาวก็คิดจังไรว่าเขาซื้อมาฝาก ละร้านไทยให้ได้บ่ ข้าวเหนียว ไข่เจียวก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ ลูกโดดอีกนะ อืม ใส่ผักหลายด้วยจ้ะ อยากกินผัก หลายๆ เห็ดอ่อนๆ อืมเขาจนสิเบิดกล่อง จากคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะจ๊ะเนาะ กินต่ออยู่ จ้ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย